หมอปลายทักแรงดวงวิญญาณแตงโมเฮี้ยนทวงความยุติธรรมพร้อมเล่าวินาทีที่เจอดีจนกระจกประตูบ้านแตกทั้งบาน ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาสำหรับคดีของดาราสาว แตงโมนิดาและยังคงเป็นที่แคลงใจของสังคม พร้อมรอการพิสูจน์จากกระบวนการยุติธรรมต่อไปล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบมาทำนายดวงเมืองปี 2568 และได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 ในเครือ RS Group ว่าดวงวิญญาณยังคงแข็งเฮี้ยนรอทวงความยุติธรรมยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไป พร้อมใบ้ด้วยท่าทางถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่ดูแล้วชวนอึ้ง แฟนๆ สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ https://youtube.be/i0lfh3a 4 เท่ากับ301ท่า9 curve 1 cn อย่าหาว่าดิฉันงมงายเลยนะคะ มันปิดคดีไปแล้วมันจบลงไปแล้วทำไมอยู่ๆ มันผุดขึ้นมาเหมือนดวงวิญญาณไม่ยอมไปผุดไปเกิดเขาถึงกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมหรืออะไรคือปลายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกมาตลอดตั้งแต่ตอนแรกที่เกิดเหตุเลยอะ พี่แตงโมไม่ยอมแล้วก็เป็นดวงวิญญาณ ที่ค่อนข้างเฮี้ยนพอสมควรแล้ว ถ้าพูดกันตรงๆก็คือยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไป เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องของอิทธิพลของดวงวิญญาณที่ยังต้องการเคลียร์ตัวเองอยู่อะค่ะ ก็ถือว่ามีอิทธิพลพอสมควรยังไม่แฮปปี้ ยังไม่พร้อมที่จะไปเกิด เพราะฉะนั้นดิฉันถามหน่อยค่ะ เธอมาทวงความยุติธรรมหรอคะจริงๆความยุติธรรมดวงวิญญาณพี่เขาก็ทวงตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ ที่หนูบอกว่าจริงๆควรจะจับได้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่มันทำให้ขยับไปขยับมาแล้วก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันควรจะเสร็จมานานแล้วนะเรื่องนี้เอาใบบัวมาปิดช้างประมาณนั้นหมอปลายก็อาจจะมีการสื่อสารกับท่านยมเคยถามท่านไหมคะว่าน้องแตงโมเสียชีวิตเพราะอะไรเอาแบบที่มีครั้งหนึ่งที่เคยมีคนมาสัมภาษณ์ในเรื่องของพี่แตงโมประตูที่บ้านปลายอาคารกระแทกกระจกแตกทั้งบานเลย แล้วปลายก็เห็นเป็นภาพดวงวิญญาณซึ่งปลายจริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวปลายก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เขาก็บอกมาพอสมควรซึ่งเจ้าตัวเองเขาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาโดนอะไรบ้างเขาเรียกว่าไม่รู้ตัวอะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนิทานที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ได้เตรียมกันก่อนไม่ได้รู้ล่วงหน้าเหมือนอาจารย์นัดหนูไปทานข้าวแล้วอาจารย์ก็พาหนูไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆไปเจอสภาพแวดล้อมที่เราไม่แฮปปี้เจอโรงงานร้างให้หนูไปจับผีโดยไม่มีอุปกรณ์หนูก็ป้องกันตัวไม่ได้อะไรแบบนี้อันนี้จากที่เคยสื่อเมื่อตอนโน้นนะคะถ้าถามแบบชาวบ้านเชื่อไหมคะว่าน้องแตงโมไปฉี่อะค่ะไม่เชื่ออะค่ะเขาใส่เป็นกึ่งบอดี้สูทมันถอดยากมากนะคะมันพูดมาด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นผู้หญิงคือหนูมองว่ามันไม่ใช่เหตุผลทั้งปวงไม่ใช่เลยแล้วเธอคิดว่าถ้าไม่ได้เสียชีวิตด้วยเหตุผลนี้เธอคิดว่าอะไรเรารู้กันสองคนเงียบๆอย่าเอ็ดไปหลังจากสิ้นเสียงในคำถามนี้หมอปลายพรายกระซิบก็ได้สื่อสารออกมาด้วยท่าทางแทนคำพูดที่ดูแล้วตีความไม่ยากและค่อนข้างที่จะน่าตกใจ แฟนๆต้องลองเข้าดูย้อนหลังว่าหมอปลายพยายามที่จะสื่อสารอะไรงานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณรับชมสุดท้ายแล้วรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นดีที่สุดแฟนๆสามารถติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์ทุกวันจันทร์ศุกร์ 14:05 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27พร้อมรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง 8 และติดตามทุกกระแสข่าวดังพร้อมเคลียร์ด่วนเคลียร์แรงก่อนใครบน Facebook คนดังนั่งเคลียร์เท่านั้น